สวัสดีชาว Konoha Legends นะครับยินดีต้อนรับสู่ Lucky Toy นะครับเออมีคนถามเข้ามานะครับว่าเออผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Konoha Legends มานานแล้วจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือผมมีธุรกิจส่วนตัวที่กำลังจะทำนะเออยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นธุรกิจอะไรเออ <laughs> เออเป็นเป็นพวกแนวขายของอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะลงพวกเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยยุ่งๆอยู่กับการวางแผนที่จะเปิดร้านนะครับเออเพราะว่า ต้องพูดกันตามตรงอีกทีนะแบบบางคนยังไม่รู้ไงว่าแบบผมไม่ได้รายได้จาก YouTube นะครับ อันนี้ทำเพื่อแบบ เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนดูแล้วกันเออนั่นแหละนะครับ มันก็เลยเออ ไปขอทำงานหลักก่อนแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็งานนี้ก็ทำนั่นแหละ YouTube ก็ทำนะครับ เป็นงานอดิเรกไป เอออาจจะแบบลงช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งเกมโคโนฮะหรอกเออหลักๆจะลงในเกมเศรษฐีซะมากกว่าใช่ไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละยังยังไม่ได้ทิ้งนะครับโคโนฮะเนี่ยแต่ว่าผมเบื่อตรงที่เอ่อที่เก็บตัวละครอ่ะมันมันแน่นแน่นล้นล้นอ่ะ คือผมขี้เกียจย่อยไงดูดิมันมีตัวสำคัญ ยู อาร์ เอส เอส อาร์ ที่แบบใช้ได้ เออส่วนมากจะเป็น ยู อาร์ นั่นแหละดูดิล้นมากเลย เออเนี่ย เนี่ยมีใครอยากซื้อต่อไหม <laughs> ขายสามร้อยตัว ยู อาร์ แน่นๆเลยเอาขายสามร้อยอ่ะเออ เห็นพูดเล่นๆแบบนี้ถ้าใครซื้อจริงผมว่าขายจริงนะเอาดิเอาดิ เออเนี่ย ยู อาร์ แน่นแน่นมากเอาดินี่ดู โอ้โหมีหลายตัวไม่ใช่มีแค่ แบบตัวสองตัวนะเพื่อน เออพร้อมปั้นแบบสุดจัดอะบอกเลย อ่ะแล้วก็บ้านแน่นๆด้วยนะครับดูดิบ้านเดี๋ยวมีมีชั้นสองด้วย อ่ะ ชั้นสองก็แน่นๆดูดิเออ แค่นี้ก็โหดแล้ว เนี่ยไม่ว่างได้เล่นเลยนะบอกก่อนแล้วก็เป็นสายฟรีนะครับไม่ได้เติมใดๆทั้งสิ้นเลย เออ แต่ว่าดูดิเนี่ย จะตันอยู่แล้วอ่ะมันย่อยไม่ได้หรอกมันมีแต่ตัวจำเป็นไง อ่ะเดี๋ยวก็รออัพ อัพดาวเพิ่มแล้วกันเนี่ยรออัพก่อนนะ เพนวิถีสวรรค์ เนี่ยรอวัตถุดิบก่อนอีกแป๊บเดียววัตถุดิบก็น่าจะครบแล้วแหละอืม แล้วก็ตัวคาคาชิผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะเอามาเป็นวัตถุดิบเลย <laughs> เพราะคาคาชิ ยู อาร์ ก็เยอะอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไรหรอกเออ เดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาอยู่ถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมก็รอสุ่มได้ครับ ถ้าไม่รีบไม่ร้อนนะแล้วก็เพชรและทองผมก็เยอะมากดูดิ ทองก็เยอะอย่างเยอะเพื่อน เออนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็เก็บทองไว้ก่อนแล้วกันยังไม่รู้จะทำอะไรไง แต่ตอนนี้น่าจะนึกออกแล้วนะครับว่าจะทำอะไร แป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะมีอะไรอีกบ้างไม่มีแล้วบ้างตรงนี้ อ่ะมันก็เปลี่ยนตู้เลทแล้วนะครับ เป็นคาคาชินะครับ แล้วก็เอ่อเพนวิถีนรก อืม ใครตามหาก็จัดได้นะ จัดได้จัดนะครับ แล้วก็มีอะไร งันๆตรงนี้ไม่น่าสน ผมก็น่าจะเอ่อสุ่มเพื่อไปรับวัตถุดิบนั่นแหละ เพื่อมาอัพเพนวิถีสวรรค์นะครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวก็ขออัพ เฮ้ย ขออัพอะไร ขอสุ่มชุดเทพก่อนแล้วกันนะครับ ชุดเทพผมก็ยังอยู่ในพวก speed อยู่เลยนะ ขอสุ่มไปก่อนแล้วกัน เป็นการใช้ทองแบบล้างผลาญไปก่อน เออ ทองมันเยอะเกินเว้ย อ่ะ จัดไป สุ่มแบบนิ่มๆ เออ นิ่มๆไป นิ่มๆไป เนี่ย นี่ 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 อ้าว ค้าง ค้าง เออ อ่ะ ตรงนี้ต่อ สุ่มไป สุ่มไป นี่ รัวๆไปเลยครับ อย่าไปเสียดาย อะไรกันเลยนี่ อ่ะ สุ่มไป สุ่มไป นี่ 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 ยังไงสิ เป็นการใช้ทองที่แบบรวดเร็วนะ <laughs> เออ ใครที่แบบไม่ได้มีทองเหลือๆ ตัวละครเหลือๆ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับ บอกก่อนนะ บอกก่อนเลยนะครับ ไม่แนะนำจริงๆนะ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะ ชุดเทพ ผมยังไม่ได้แบบ เปลี่ยนอะไรมากมายเลยไม่ค่อยได้ว่างเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ดู set speed แป๊บนึง อืม set speed ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เพิ่มค่าแล้วกัน อันนี้ค่ามากกว่า อ่ะ โอเค เพิ่มไปก่อน ชุดเทพ ยังไม่แม็กเลยนะเนี่ย ค่าชุดเทพอะ ล้างหลอมพอไหมเนี่ย ไม่พออ่ะ ปึ๊บ โอ้โห มาถึงก็ติดลบเลย อืม ติดลบสุด เออ เกือบแม็กไปดิ อืม ได้ได้ได้ โอ้โห ล้างหลอม ติดลบอีกแล้ว เออ แม็กไปแล้วหนึ่ง แม็กแล้วหนึ่ง โอ้ไม่เอา <laughs> โอเค โอเค แม็กไปแล้วหนึ่ง อืม ค่าเริ่มดีแล้ว ค่าเริ่มดี อันนี้แม็กแล้ว พวกนี้แม็ก แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจัดพวกนี้ต่อ อืม เฮ้ยได้นะ โอเคนะ โอเคเลยนะ อันนี้พวกนี้เดี๋ยวค่อยจัดการเลยกันนะครับ พวกธาตุน้ำเนี่ย ผมจะสุ่มอะไรดีวะเนี่ย ตัวละครผมก็ ไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย เดี๋ยวดูกันนะ เพนนรกเหรอ เพนนรกผมมีกี่ตัววะ ดูดิ อย่างเยอะ เพนนรก โอเค โอเค เอาเพนนรกละกัน โอเค แต่มันเต็มไวไง สุ่มแป๊บเดียวมันเต็มแล้ว มันน่าเบื่อตรงนั้นแหละ คนดู
腕が鳴るね。
โอ้โห มาเลย มาง่ายจัด
私もあなた。
ยังไม่ทันได้ใช้ทองเลย
当たらないな。
จะเต็มแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว เห็นไหม เต็มจัดอะ ใครสนใจมาเลยครับ สามร้อยพอ <laughs> เออ โอนพร้อมเพย์นะ ไม่รับช่องทางอื่นนะ ดูดิ แน่นๆอ่ะ เออ แน่นเกินเพื่อน อ่ะ ย่อยไปบ้างแล้วกัน ในตัวที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย ย่อยเลยแล้วกัน ฮันลมผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไม่งั้นมันก็ตันอย่างเงี้ย เออ มันไม่ได้สุ่มหรอก เนี่ยดูดิ โห วัตถุดิบอะ อย่างเยอะอะ อืม ดูดิ โอ้ เยอะเกินเพื่อน อ่ะ กดหลอมๆไปบ้าง ล้างหลอม ไม่ใช่ล้างหลอมดิ อะไรนะ ฝึกหลอม เออ นี่ดูดิ อย่างเยอะอะ <laughs> เนี่ย ขออนุญาตย่อยเลยละกัน เออ ไหนอะ ขึ้นช้าเลย มาดีเลยนะครับ กลัวเรากดผิด กดไม่ผิดหรอกเพื่อน นี่ หลอมไปเลย เออ อย่างเยอะเกิน อ่ะ ไปอีก ไปอีก อืม อ่ะ ยู อาร์ เก็บไว้ อืม ดูดิ อย่างเยอะไหม เนี่ยให้ดู เยอะนะครับ เนี่ย โอเค โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน มันจะช้ากับหลอมทิ้งนี่แหละ เออ โอ้โห นานเกินเพื่อน จัดไป โอเค สุ่มต่อ อืม จัดไปไฟกระพริบ
この拳で
นี่
復讐の邪魔を相手が悪かった。
ยังไงซิ โอ้คาคาชิ ไม่ได้อยากได้
私にだ。
<laughs> ไม่ได้อยากได้เลยคาคาชิเนี่ย บอกก่อน
千人
ไม่ได้อยากได้เลยเพื่อนเอ้ย
機械中。
痛みよ。
อืม
復讐。
นี่ ถ้ามันขยายช่องได้โดยไม่ต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยนะครับ
もらった。
พวกที่มี วี ไอ พี สูงๆมันจะขยายขยายช่องให้ไง เออพวกสายฟรีอย่างเราเรามันไม่ขยายช่องให้หรอกคนดู
この拳で。
かっこよ。
มันก็ตันแค่นี้แหละ เออ ตันแค่นี้แหละ
この拳。
มันก็เลยน่าเบื่อนะครับ ตรงผมขี้เกียจไป เออ
中。
เอาไปหลอมไง เข้าใจไหมนึกออกไหม มันเสียเวลา เออ ก็เลยเบื่อไปเลย เนี่ยมันเสียเวลามากเลยนะครับ นี่
痛この拳。
นี่นี่นี่ สุ่มรัวๆไป นี่ถึงทองแล้วนะ ตอนนี้ถึงทองแล้วนะครับ
禁じて仕込む。
นี่ ถ้าใครไม่รู้จะเอาทองไปทำอะไรเนี่ย เหมือนผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีวิธีอีกหนึ่งวิธีแล้วกัน เออ เป็นการอัพพลังไปในทีมเลยแล้วกัน มีหนึ่งวิธีนะครับ
復讐の邪かっこよさは弓。
痛みよか。
<coughs> แป๊บนึงนะ ขอสุ่มให้ตันอีกสักรอบก่อนแล้วกัน อืม เนี่ย สมมติแบบขี้เกียจสุ่มแบบผมแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันตันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
この拳で守られて。
น่าเบื่อเออ แป๊บนึง
超
เนี่ยใช้ทองแบบสุลต่านนะฮะ
復讐の邪
<laughs> วิธีใช้ใช้ทองแบบสุลต่าน
中。
เออ โอเค ตันแล้วนะ อ่ะ แบบสมมติเบื่อใช่ไหมเบื่อ อ่ะ อ่ะ ใช้ทองจนเบื่อแล้วอะไรเงี้ย อารีนาคัมเซิร์ฟด้วยวันนี้ แต่ผมไม่ได้เล่นเลยไงพวกนั้นอ่ะ ผมถึงอัพ เออ พลังทีมยังไม่เต็มนะครับ อืม อ้าว รับไม่ได้ติดบั๊กเหรอ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ปึ๊บ อ่ะ มาตรงนี้เลยครับ ร้านค้า เนี่ย ก็มาซื้อพวกนี้ไป อืม เอาไปหลอมไง นี่ นี่ ซื้ออาวุธไปเลยครับ แล้วก็มาหลอมรวม อืม ได้อันนี้มาด้วยแกนสัญญา มันแลกเปลี่ยนนินจาได้เว้ย เนี่ย ของดีนะเนี่ย นี่ นี่ ดูซิ มีอะไรอีก เอ่อ เอา ไอ้ขวดเขียวนี่ก็เอา นี่ ตั๋วก็เอา เออ นี่ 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 เดี๋ยวผมหลอมให้ดูแล้วกันนะครับ เอ่อ อยู่ไหนละ ศูนย์วิจัย อืม รวมเลย ค้างอีก เออ นี่ไงเห็นไหม เป็นอาวุธแดงละ เนี่ย ชุดแดง ชุดนู่นนี่นั่น เนี่ย ก็มาหลอมเรื่อยๆครับ เนี่ย เห็นไหม เออ มันก็ดีนะ ผมใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะ โอ้ ใช้ไปนิดเดียว <laughs> โอ้ หนทางยาวไกลกว่าเพื่อน เนี่ย หนทางแบบยาวไกลจัดอะ เป็นล้านเลยเหรอพี่ อื้อหือ ต้องใช้ทองเป็นล้านเลยนะ เอ่อ แป๊บนึงนะ มันมีรางวัลล็อกอินอีกไง ล้านหนึ่งอะผมทำถึงอยู่แล้วแหละ ไหนหรอวะเนี่ย ล็อกอินอยู่นี่ เออ ไม่ได้เข้านาน ก็อีกห้าวัน อืม อีกห้าวันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กับใช้ทองอีกหนึ่งล้าน เดี๋ยวผมก็จะพยายามใช้หมดแล้วกัน เออ พูดแลดูแบบสุลต่านจัดว่ะ อ่ะ ก็ไปเดินทัพโคโนฮะเล่นๆแล้วกันนะครับ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันพวกนี้ มันง่ายเกิน อ่ะ มานี่ อืม มันแทบจะตันแล้วอ่ะ ดูดิ ไปตรงไหนมันก็ชนะง่ายแล้วอ่ะ ก็เลยเฉยๆนะครับ เนี่ย เนี่ย ชนะง่ายเกินแล้วนะ อืม ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ จัดไป อืม นี่ อ่ะ นี่ ลงพลังเยอะไปเลย อืม ดูดิ เลือดไม่ลดเลยอ่ะ โอ้โห นี่ อ่ะ นี่ นี่ เรียบร้อยไปดี โบ๊ะเข้าไป อ่ะ มีอะไรบ้าง โอ้ ไม่เอาอ่ะ ไม่น่าสน นี่ ปึ๊บ อืม อันนี้แล้วกัน เนี่ยมันกลายเป็นน่าเบื่อไปแล้วคนดู ผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเว้ย <laughs> นอกจากเล่นรับรางวัลแค่นั้นแหละ เออ หรือไม่ก็รอตัวใหม่เข้ามาก็ไม่รู้เมื่อไหร่ เนี่ย ดูดิ เนี่ย รับรางวัล อ่ะ รับไป อ่ะ แล้วก็เลือกโหมดยากไปเลย อ่ะ อืม อ่ะ อันนี้ อืม จัดไป ในร้านค้า ร้านค้าก็ไม่รู้จะซื้ออะไรวะ อืม เอานี้แล้วกัน อ่ะ อืม กวาดไปหมด ใช้ทองให้เยอะๆ อ่ะ อืม อ่ะ จัดไป นี่ โอ้โห ค้างอีก นี่ นี่ เรียบร้อยไปดิ อ่ะ มาตรงนี้ นี่ นี่ อ่ะ ปิดท้ายด้วย เอ่อ การลงเดินทัพโคโนฮะด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ อืม ว่าแบบทีมผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เออ แบบระดับยากสุดแล้วนะเนี่ย นี่ โอ้โห ดูดิ ก็ตีเขาแทบไม่เข้าอยู่นะ เอาจริง อืม ดูดิ โอ้โห โอ้โห เป็นไง แนวหน้า ตี ตีไม่เข้าเลยเห็นไหม ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเว้ยจริงๆ ในเกมเนี้ย <laughs> นอกจากใช้ทองให้หมดไปแค่นั้นแหละ เออ แล้วก็สะสมวัตถุดิบเพื่ออัพดาวเพิ่มอะไรเงี้ย เรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม โอ้ค้างเลย
木上壁
อ่ะ ป้องกันไป
捉えた。
นี่ ก็ตีเขาไม่เข้าอยู่นะ เออ เหนียวอยู่นะ แต่ค้างว่ะ ตูมมาดิ เออ ตูมมาละ ตูมอีกทีนึง อืม
万象天。東は戦だ。
ยังไงสิเพื่อน อืม แรงอยู่นะ ของเขาแรงอยู่นะเนี่ย ขนาดมีป้องกันนะครับ
万象天。
ก็แอบแรงอยู่นะ
消し飛べ。
อืม ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ยังไงสิเพื่อน อื้อหือติดมึนไปแล้วหนึ่งตัวของเรา เพิ่มรักษาก่อนเออ อืมยังไงสิเพื่อน โอ้โห skill หมดหรือยังไง <laughs> เออ นี่เพิ่มพลังโจมตีไป นี่ล้วงหลังล้วงหลัง ล้วงหลังไปอีกหนึ่งที นี่ ยังไงสิเออเพิ่ม damage ก่อน
仕込み診断。
อื้อหือโดนทลายเกาะอีกแล้ว ชำระก่อนเออชำระล้างก่อน อื้อหือติดมึนว่ะ ยังไงสิเพื่อน แต่ทำอะไรเขาก็แทบไม่เข้าอยู่นะเอาจริง
捕らえた。
นี่เป็นไงล่ะเออเข้าอยู่เข้าอยู่
自爆転生。
เข้าอยู่อันนี้ล่ะเข้าโอ้โหเข้าเลยอันนี้ นี่โอ้โหหายไปเลยดูดิ
万象天。
เฮ้ยแต่ตัวซับเขามีว่ะ ถ้าฟื้นคืนชีพนี่ซวยเลยนะ ซวยเลยนะเนี่ย เออจัดการหน่อยจัดการหน่อย โอ้โหไม่ตายว่ะ ตัวซับเขาไม่ตายว่ะตัวหน้าสุดอ่ะ อืม ยังไงสิ ยังไงเออนั่นแหละเรียบร้อย อ่ะก็ประมาณนี้แหละอ่ะกดข้ามเลยแล้วกันมันนานเกินนะครับ ก็รับรางวัลไปเรียบร้อยเออผ่านด่านสำเร็จ ก็ง่ายๆสิวๆชิวๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเนี่ยดูดิเลือดเหลือๆอืมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็ง่ายอ่ะอืม นั่นแหละง่ายเกินเพื่อน ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการ อัพ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวแถมให้อีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ การรู้แจ้งพรสวรรค์นะเออไปที่ร้านค้าก่อนสมมติเราอยากให้ตัวมาดาระเก่งขึ้นนะครับแล้วก็อันดับแรกคือเราต้องมาดูก่อนนะที่อารีนาเออแล้วก็ชาร์ตอันดับ ดูซิมีใครใช้มั่งมาดาระอ่ะใช้ใช่ไหมเราไปดู บ่วงร่างกายนะครับแล้วก็ ดูดซับขั้นสูง เอ่ออันดับแรกเราจะเอาสองอันนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพดาวเพิ่มนะครับมันได้แค่สองอันถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องอัพเป็น เอ่อสิบสามดาวนะเออนั่นแหละ มันก็ใช้เยอะอยู่ อ่ะก็ไปที่ร้านค้าแล้วกัน อ่ะไม่มีที่เราหาใช่ไหม ก็กดไป อืม ไม่มีนะครับอ่ะกดไปอีก มีไหมไม่มี ไม่มี ไม่มี อ่ะ เราก็หาแบบเนี้ยเรื่อยๆ มีไหมเนี่ย ค้าง โอเค ไม่มี ไม่มี ไม่มีใช่ไหม โอเค อ่ะ นี่ไง นี่ เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่ง นี่ เออ นี่ เห็นไหม เราก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่ง เหลือดูดซับ ดูดซับ หาดูดซับ ดูดซับ มันจะมีไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็รออีกวันถัดไปนะครับ อืม ไม่มีใช่ไหม ดูดซับไม่มี หายากอยู่นะ ดูดซับอะ บอกก่อนนะครับ เป็นอะไรที่แบบหายากใช้ได้ หรือใครอยากเอาเจาะเกาะก่อนก็ไม่ผิดนะ แต่ผมอยากได้ดูดซับก่อนเท่านั้นเอง อืม อ่ะ หมดเวลาแล้วนะครับ มันก็ได้แค่นี้ <laughs> นั่นแหละ มันก็ประมาณนี้ก็หาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าดวงดีหน่อยก็เจอไวอะไรเงี้ย ถ้าดวงไม่ดีก็วันถัดไปเรื่อยๆแล้วกัน ประมาณนี้แหละครับ เบื้องต้นนะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วล่ะ ในแต่ละวัน อืม เนี่ย ก็มารับนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับ เนี่ย หมดแล้ว เออ เนี่ย ก็รับรับไป แล้วก็อัพอัพไป อ่ะ อยู่นี่นี่หว่า เออ เนี่ย ก็แค่นี้แหละครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย